วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ด กันยาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อวานเป็นวันพระ กิจกรรมของวันพระ ก็ยุ่งพอสมควร เพราะคณะสัตยาญาติโยมทั้ง ผู้ที่วัดต่างๆมาคารวะก็หลายวัดเมื่อวาน ตอนเย็นก็พวกเราก็ได้ทำกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ แต่เมื่อคืนเนี่ย ประมาณห้าทุ่มกว่าๆหลวงพ่อกลับขึ้นไปจากที่นี่ดูนาฬิกาสามทุ่มกว่านะเลิกกัน พอเสร็จแล้วหลวงพ่อก็กลับกุฏิ พอกลับถึงกุฏิไม่นาน อาการท้อง ท้องของหลวงพ่อไม่รู้จะไปมันทานอาหารอะไรหรืออาหารเป็นพิษหรือว่ามัน อะไรก็ไม่รู้ละ หรือว่ายมทูตเขาส่งทหารมา บอกข่าวก็ไม่รู้ว่ากันเถอะ เราแต่ว่าแต่ว่า อาหารเป็นพิษ เผลอๆเราชะล่าใจเกินไปยมทูตเขาเลย ส่งทหารมา มาบอกกล่าว อย่าตั้งอยู่ในความประมาทเกินไปนะหลวงพ่ออินนะ แต่ตามไม่จริงหลวงพ่ออินไม่ประมาทอยู่แล้ว พูดแต่ละครั้งแต่ละวันไงพวกเราอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะ บอกคนอื่นยังบอกได้ตัวเองจะตั้งอยู่ในความประมาทได้ยังไง ตัวเองก็ต้องเตรียมเตรียมพร้อมเหมือนกัน ถึงคราวแล้วเหรอถึงคราวแล้วก็ต้องหลับตา ตายก็ตายนะเกิดมาตาย แต่เมื่อคืนเนี่ยพอกลับขึ้นไป จัดนู่นจัดนี่ดูนั่นดูนี่เอ๊ะทำไมท้องของเรายัง ร้อนๆอย่างนี้ผิดปกติวะ ตามไม่จริงมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะ จากนั้นมันก็เลยเหมือนกับท้องอะไรเหมือนกับลำไส้มันบิดตัวหน่อย เป็นคล้ายๆว่าเป็นแข็งๆแต่ร้อนท้องด้วย เราก็ขึ้นไปนั่ง พอนั่งสักพักหนึ่งโอ้ไม่ไหววะทำไมมัน ท้อง เป็นอย่างนี้วะจากนั้นก็เลยเข้าห้องน้ำห้องน้ำโอ้ จูดเลยทีนี้ พอจูดท่านี้ เริ่มแรงออกทีนี้ พอที่สองเนี่ยจากมาเนี่ย พอที่สี่ เป็นทางเลยทีนี้ โทษโทษโทษ ครั้งที่สี่ที่ห้าเนี่ยขาอ่อนเลยทีนี้โอ้หมดแรง นี่เราดูดูแล้วคนเราเนี่ย ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะขี้จริงๆว่างั้น ถ้าหมดขี้ในท้องโอ้โหหมดสภาพเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะพอเขาไป ครั้งที่สี่เท่านั้นนะหมดสภาพ ดูดูแล้วมันจะจะกั้นไม่อยู่อีกต่างหากทีนี้โอ้มันขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็นั้นก็เลยบอกลงมาหาพระเออพระ เอาเกลือแร่ขึ้นไปหาหลวงพ่อหน่อยนะ แต่ครูบาเนี่ยไม่ได้เตรียมไว้อย่างว่าเนี่ยกว่าจะขึ้นไปแล้วเกือบเป็นชั่วโมงนะ หลวงพ่อก็ออกมาข้างนอกเลย มาทานยาที่เขาว่าเกี่ยวกับโรคท้อง ยาสมุน ยาที่เขาแต่งนะ แต่หมอแต่งนะวะ เอามาหลวงพ่อเคยได้ ฉันและเคยได้ผลว่างั้นอะ อะไรหยอดลงไปในน้ำแล้วก็ดื่มเข้าไป ประมาณครึ่งแก้วนะ มันก็เย็นวาบลงไปในในท้องเออความ งด ระดับความร้อนในท้องลงมากพอสมควร จากนั้นพอออกมาแล้วนั้นอาเจียนเลย อาเจียนโอ้โหอย่าพูดใครเหนื่อยเลย จากนั้นก็ ท้องรู้สึกเป็น เป็นดานเหมือนกันนะ เลยนอน พักชั่วระยะหนึ่ง รู้สึกว่าการก็ดีขึ้น พอจากนั้นก็ ก็เลยเข้าไปพัก จากนั้นก็หยุดเลยนะ สรุปแล้วถ่ายประมาณหกครั้ง อาเจียนครั้งแรงๆครั้งเดียว จากนั้นก็พักก็หลับแต่เมื่อเช้าเนี่ย เดินลงมาออกจากห้องมารู้สึกว่าวงเหวงวงเหวงเหมือนกันนะ มันมองเหมือนกับอะไร มันเหมือนอะไรเหมือนกับมันเพลียมันเหนื่อยเอางั้นอ่ะมันวงเหวงมันจะเป็น ถ้ามันเป็นอาการจะเป็นลมแต่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก จากนั้นลงมา ที่ศาลา พอเดินไปหน้าวัดโอ้ขาอ่อนเว้ย เดินไม่ไหวถ้าจะเดินไปถึงหมู่บ้านเนี่ยก็คงจะ ไม่รอบแน่ลักษณะนี้ก็เลย เรียกรถพ่อน้อยมาเลยขึ้นนั่งรถไปตามปกติหลวงพ่อจะนั่ง จะเดินไปจนถึงหมู่บ้าน แล้วก็กลับ ในพรรษา ไม่นั่งรถเพราะว่าการบิณฑบาตของเรามีอยู่สี่สาย มันจะไม่พร้อมกัน สายหนึ่งนั่งนั่งรถสายหนึ่งเดี๋ยวก็ช้าเดี๋ยวก็เร็ว เพราะนั้นต่างคนต่าง เดินไปด้วยกันแล้วก็กลับมาพร้อมกันมันก็ไม่จะไม่ได้คอยกันนาน ในพรรษาจะออกพรรษาแล้วเออไม่เป็นไรเพราะมาศาลา ในพรรษาเรารับบิณฑบาตหน้าวัด ปฏิบัติกันมาตั้งแต่เริ่มสร้างวัด เพราะนั้นเมื่อเช้านี่หลวงพ่อไม่ไหวแล้ว ก็เลย นั่งรถไปก่อนหมู่เพื่อนเลย ขาหมดแรงเนี่ย หลวงพ่อเคยเป็นมาหลายครั้ง เวลาท้องร่วงเนี่ย ขาเนี่ยจะไปก่อนเพื่อน หมดกำลัง ขยับเขยื้อนไม่ได้ หมดแรงมั้ง <laughs> อันนี้ข่าวนี่ก็ จะเข้าในลักษณะนั้นแหละแต่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ก็ หายแล้วละเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าดีขึ้น คือว่าฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คงจะดีขึ้น ถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องค่อยว่ากันไปอีก รักษายังไง แต่ถึงยังไงยังไงก็ให้เราคิดไว้อยู่ในใจอยู่เสมอเนี่ยอันนี้แหละคือยมทูต ส่งทหารมาเตือน พวกเราจะตั้งอยู่ในความประมาทเกินไปนะหลวงพ่ออินนะ อย่ามีแต่สอนหมู่พวกเพื่อนมีแต่บอกกล่าว นี่แหละ แก่เจ็บตายต้องต้องมีทุกคน อายุของท่านเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ ยมทูตท่าน ส่งทหารมา เขย่าเขย่าเตือนเตือนเหมือนกันแต่นิดหน่อย ต่อไปครั้งต่อไปมันคงจะหนักหนาสาหัสขึ้นไปเรื่อยๆนี่แหละ ทุกคู่ทุกคนทุกรูปทุกนามเกิดมาแล้ว อย่าตั้งอยู่ในความประมาท มัน ธาตุขันธ์ร่างกายนี่ถึงจุดจบแน่ เหมือนหลวงพ่อพูด ย้ำบ่อยๆก็เหมือนกับเอา เรื่องความหายนะ มาพูดมาคุย มาข่มกันแต่ไม่ใช่นะ พวกเราอย่าเข้าใจอย่างนั้นอันนี้คือเจตนาดี หลวงพ่อเจตมีเจตนาดีบอกกล่าวทั่วกันแต่หลวงพ่อเองก็อย่างที่ว่านะ หลวงพ่อไม่ได้คิดสนุกนะไม่คิดว่าจะหา ให้หายทีเดียว ยมทูตเขาเตือน เราก็ต้องระวังอีกเหมือนกัน ระวังอย่างไงความระวังก็คือเตรียมพร้อม คุณงามความดีสิ่งไหนที่พวกเราควรจะตักตวงในขณะยังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าว่าใจขาดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ หมดแล้ว หมดที่จะตักตวงคุณงามความดี เพราะว่า พวกเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็น ชุมทาง จะว่าสี่แพร่งก็ได้ห้าแพร่งหกแพร่งก็สุดแท้แต่ พร้อมที่จะไป ได้ทุกอย่าง ถ้าเราทำกรรมหนัก อนันตริยกรรม เราก็เดินทางไปสู่อเวจีมหานรก อนันตริยกรรมคืออะไรคือฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระหัน ทำร้ายพระพุทธเจ้ายังพระโลหิตให้ห่ออย่างพระเทวทัตเนี่ยกลิ้งหินลงมาจากภูเขานะ และก็จากนั้นก็สังฆเภทยุยงสงให้แตกกัน อันนี้แปลว่าเราเดินทาง เส้นหนึ่ง ไปสู่อเวจีมหานรก พอต่อมาเราทำกรรมชั่ว ไม่ถึงขนาดนั้น แต่เราก็ ฆ่าไม่เลือก ทุบตีคนไม่เลือกไม่มีเมตตาปราณีกับ มนุษย์หน้าไหนทั้งหมด จากนั้นเนี่ยเราก็ไปอีกเส้นหนึ่งแต่ไม่ถึงกับอเวจีแต่ไปสู่นรก มันมีหลายหลุมเลยท่านพอไปแล้วมันก็แยกซ้ายแยกขวาอีก แต่ออกจากทางแยกนึงเป็นทางเส้นเดียว แต่พอใกล้ๆแล้วทีนี้ เหมือนกับกลางปลาอะไรอย่างนั้นน่ะเราจะไปหลุมไหนทีนี้เดี๋ยวเขาจัดการให้เองไม่มีปัญหาหรอกไปถึงที่นั่นแล้ว คุณจะอยู่หลุมไหน วิญญาณที่คุณทำนั่นน่ะเขาจัดให้เอง อันนี้ก็คือไปทางหนึ่ง ออกจากนั้นก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าทำตัวไม่ดี เป็นเปรต พอออกจากชาตินี้ไปเขาให้เป็นอีกสายหนึ่งบางทีก็เป็น เปรตงูอย่างที่พระโมคคัลลาเห็นน่ะ เห็นพระภิกษุ แต่ก่อนในศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะ ไปยุยง สงฆ์ให้แตกกันนะพอมาชาตินี้เป็นเปรต อยู่ตีนเขายาวเฟ้ยเลย ตัวเป็นงูหัวเป็นหมู แล้วก็ อสุภะปฏิกูลพวกอุจจาระเนี่ยไหลออกจากปากมีหนอนยั้วเยี้ยไปหมดนะ อันนี้พระโมคคัลลาท่านเห็นอันนี้ก็คือปากไม่ดี ยุยงให้ผู้อื่นที่เขามีความพร้อมเพียงสมัคคีกันให้แตกแยกสมัคคีกัน อันนี้ก็คือพวกเปรตมีหลายจำพวกอีกเหมือนกัน จำพวกหนึ่งก็ไปเผา พระกุฎีของพระพุทธเจ้า จากนั้นก็มาเป็นเปรต ยาวเป็นเปรตงูยาวเดี๋ยวไฟลุกลามจากหางไปถึงหัว แล้วก็ลามจากหัวมาถึงหาง บางทีก็ลามจากหางทั้งหัวด้วยมาชนกันที่ตรงกลางเนี่ย อันนี้ก็คือ พระโมคคัลลาท่านเห็นมีมากอยู่ในพระไตรปิฎกนะ อันนี้ก็คือสายทางหนึ่งไปสู่เปรต ออกจากสายทางหนึ่งไปเป็นสัตว์ที่ไร้ฉานสัตว์ที่ไร้ฉานพวกเรานับนับเลยสิทีนี้มันมีกี่จำพวก พอออกไปจากเส้นทางสายสัตว์ที่ไร้ฉานในขณะนั้น เหมือนยิ่งกว่าก้างปลาอีกทีนี้สายเล็กสายน้อยแยกออกไปหมด เป็นช้างเป็นม้าเป็นวัวเป็นควายเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่เป็นอะไรทั้งหมดเลยทีนี้อย่างพวกเราเห็นสัตว์เนี่ย ล้วนแล้วแต่ใช้ใช้กรรมของใครของเราทั้งหมด แต่ขนาดพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เวลาท่านตายเป็นท่านคิดห่วงผ้าจีวรท่านยังตายเป็นเลนท่านก็เดินอีกสายอีกเหมือนกัน ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นว่างั้นเพียงแต่ห่วงหาอะไร ในผ้าจีวรของตนเองเท่านั้นแหละ เพราะนั้นเวลาก่อนที่จะตายเนี่ย พวกเราต้องเตรียมพร้อมอย่างไรแต่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทอย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของเราแหละท่าน จากนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มนุษย์มีมีกี่อย่างเนี่ย เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ไม่เหมือนมนุษย์ ทำไม หูหนวกตาบอดบ้าใบเสียจิตถ้าเราไปอยู่โรงพยาบาลเรายิ่งเห็น มากหลากหลาย มนุษย์ใช้กรรมของแต่ละแต่ละคนแต่ละวิญญาณแต่ละเรื่องราว นี่แหละเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ไม่เหมือนมนุษย์อีก เมื่อเป็นมนุษย์แล้วสมบูรณ์แล้วก็ยังมีความยากความจน ความ การเป็นอยู่แปลกแตกต่างกว่ามนุษย์ทั้งหลายอีกแต่บางคนก็ร่ำรวยรวยเอารวยเอา เพราะอะไรอันนี้กับพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่ากรรม กรรมดีกรรมชั่วให้ผลถ้ากรรมชั่วให้ผลก็ยัง ไม่เป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา แต่กรรมดีให้ผลกันนั่นอะไรก็ ลำซ้ำไปหมดว่างั้นเถอะ ถูกใจไปหมดนะ เพราะเหตุไรเพราะกรรมดีให้ผลมีแต่ไปทางดีถ้ากรรมชั่วให้ผลกันเนี่ยมีแต่ทุกข์ยากลำบากสิ่งอะไร มาพบมาเจอก็ไม่ไม่เป็นที่พึงปรารถนา นี่แหละอันนี้คือกรรมชั่ว จากนั้นก็ไปสู่สวรรค์อีก เป็นภูมิ ภูมิเทวดา ภูมิก็คือเป็นเทวดา ไปอยู่ภูผาป่าไม้ไปอยู่ภูมิใครเขาบอกภูมิก็คือไปอยู่ในถ้ำไปอยู่ในที่เนินสูง ไปอยู่ในร่องน้ำไปอยู่ในอะไรเนี่ยอันนี้บอกภูมิเทวดา รุกขเทวดา อยู่ตามต้นไม้ต้นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก จุดแท้แต่บุญบารมีของเทวดาแต่ละท่านอีกเหมือนกันอยู่ต้นไม้อันนี้ว่ารุกรุกขเทวดา อากาศธาตุเทวดาเทวดาอยู่ในอากาศ ท่านลองลอยพบท่านมีวิมานอยู่ในอากาศ อันนี้อากาศธาตุเทวดาจากนั้น สวรรค์ชั้นจาตูมเลยท่าน เป็นอีกมิติหนึ่งเป็นอีกชั้นหนึ่ง เป็นอีกเมืองหนึ่ง ออกจากเมืองมนุษย์ไปแล้วเหมือนกับเราเป็นเมืองเป็นเมืองอย่างนั้น อันนี้คือจาตุม จากนั้นก็เนี่ยนะ ยามา ตวตึงตวติงสา ยามาตุสิตา สวรรค์หกชั้นจากนั้นก็ ขึ้นไปอีกเป็นพรหม มีพรหมก็มีมาก จากนั้นก็พรหม ของพระอนาคามีอีก พรหมพระอนาคามีอีกห้าชั้น อวิหาอัตปาทุสสาทุสเสียกนิฐา พรหมพรหมห้าชั้นเนี่ยไม่ลงมาเกิดอีก อันนี้คือพรหม ไม่มาเหยียบมนุษย์อีกไม่มาเหยียบแผ่นดินอีกว่างั้นเถอะ คือท่านตัดราคะโทสะได้เด็ดขาด ยังเหลือแต่โมหะคือความหลงในจิตในใจอย่างละเอียด ไม่สามารถที่จะตัดโมหะความหลงได้ ท่านก็ขึ้นไปบำเพ็ญอยู่สุทธวาสห้าชั้น พอหลุดออกจากสุทธวาสห้าชั้นแล้วก็ เข้าสู่นิพพานนิพพานังปรมังสุญญังนิพพานังปรมังสุขขังอะไร การนอกจากนั้นลงมาพระสกทาคามีจะต้องเกิดอีกชาติหนึ่ง พระโสดาบัน เป็นอริยบุคคลก็จริงแต่ท่าน จะต้องได้เกิดอีก หนึ่งชาติ สามชาติเจ็ดชาติ คือคงจะเป็นลักษณะพระโสดาบันเกรด A เกรด B เกรด C อย่างนั้นอ่ะ ถ้าเราให้เราจัดนะเกรด A แค่ว่า ท่านพร้อมที่จะไปแต่ไม่สามารถที่จะขึ้นขั้นสูงกว่านั้นไปอีก แล้วไป A กับ พี ซี เกิดชาติเดียวนะ โกลังโกระเกิดสามชาติสัตตุคตะประมะนะเกิดเจ็ดชาติอันนี้คือพระโสดาบันอันนี้เข้าขั้น แปลว่าขึ้นขั้น ขึ้นเกาะบันไดได้แล้ว ไม่หลุดแล้วงั้นพร้อมที่จะเข้าสู่นิพพาน การนอกจากนั้นลงมาเป็น โลกิยะเนี่ยไม่แน่นอนเลย ถึงจะเกิดเป็นมั่งมีสีสุด เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นใหญ่ในแผ่นดินขนาดไหนก็เถอะ พร้อมที่จะมาเกิดเป็นหมูหมากาไก่ได้อีกเพราะอะไร เพราะว่า ยังเกาะไม่ติด ยังไม่มาตรฐานยังไม่เป็นอริยะ ยังไม่เกิดความเบื่อหน่าย นี่แหละภพภูมิของสรรพสัตว์ทั้งหลายและวิญญาณทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกที่ท่านรู้ท่านเห็นมา ท่านบอกกล่าว อย่างที่หลวงพ่อได้บอกให้พวกเราท่านทั้งหลายเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ถ้าพวกเราตั้งอยู่ในความประมาทก็อย่างว่านะ สิ่งที่รองรับชั้นที่รองรับพวกเรามีหลายระดับ ถ้าเราทำกรรมชั่วอนันตริยกรรมแล้วก็นี่แหละ อเวจีมหานรกไม่เป็นอย่างอื่นฮะ จากนั้นรองลงมาก็คือนรกหลุมต่างๆจากนั้นก็เปรต อย่างที่หลวงพ่อได้พูดว่าเปรตแต่ละคนแต่ละกลุ่มแต่ละคณะ ที่พระโมคคัลลาท่านเห็นท่านยกตัวอย่างมาเพียงนิดหน่อยท่านเอง ที่ท่านเห็นมากมายมหาศาลนะ อันนี้ท่านไม่นำมาพูดแต่ท่านพูดที่ท่านเห็นเป็นตัวอย่าง เปรตตัวนี้เป็นควรจะเป็นตัวอย่างให้มนุษย์ได้ศึกษา แล้วก็จับมาแล้วก็ เอามาบอกกล่าว จากนั้นก็สัตว์ที่เดรัจฉานอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นอันนี้เป็นรูปธรรม จากนั้นก็เป็นนามธรรมอีกก็คือเทวดาชั้นต่างๆนะ เพราะนั้นในหลักของพระพุทธศาสนาทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะพิสูจน์ได้อย่างไร พระพุทธเจ้าพิสูจน์อย่างไรพระอรหันตสาวกท่านพิสูจน์อย่างไรท่านเห็นอย่างนั้น ท่านก็บอกว่าไม่ใช่ผู้ที่จะได้เป็นพระอริยะ บุคคลเท่านั้นเป็นพระอรหันต์เท่านั้นนะรู้ได้ สมัยเป็นฤาษีชีไพร ท่านนั่งภาวนาจิตใจของท่านเข้าสู่ความสงบเกิดญาณทัศนะเกิดฌาน ท่านก็ยังมองเห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ เห็นเปรตเห็นเรื่องต่างๆได้ สรุปแล้วก็คือให้จิตเป็นหนึ่งซะก่อนจิตรวมซะก่อนเกิดญาณทัศนะ นี่แหละข้อพิสูจน์ไม่มีทางอื่นไม่ใช่ว่าเรียนมากๆรู้มากๆแล้วจะรู้ ในสิ่งเหล่านั้นไม่มีทางไม่มีไม่มีในตำราเล่มไหนว่างั้น แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ได้ยืนยันว่าคนที่เรียนเก่งๆแล้วเขารู้นรกเขารู้สวรรค์ก็รู้รู้ก็เพียงรู้ตามตำราเท่านั้นเอง ไม่ได้รู้ออกมาจากใจจริงแบบรู้รู้เพ้อๆแล้วแต่ยังไม่เชื่ออีกต่างหาก เพราะเหตุไรเพราะตัวเอง ไม่ได้ปฏิบัติมันไม่ได้ออกมาจากใจจริง ถ้าออกมาจากใจจริงแล้วนั่นแหละ รู้แบบฝังใจเออภพภูมิมันมีมันมีจริงๆแต่เดี๋ยวนี้พวกเราเห็นแต่ภพภูมิสัตว์เดรัจฉานกับพวกเรา เห็นได้มากมายเลย บางสัตว์บางตัวเราเห็นแล้วก็ขยะแขยง เทวดาเห็นมนุษย์ก็ขยะแขยงอีกเหมือนกัน พรหมเห็นเทวดาก็ขยะแขยงอีกมันมองต่ำเหมือนกันมองต่ำลงไปนะมันจะเห็นพวกสัตว์ที่เดรัจฉานมองเปรตมองสัตว์นรก เขาก็ขยะแขยงอีกเหมือนกัน เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะอย่าตั้งอยู่ในความประมาทอย่างที่หลวงพ่อพูดนะ เมื่อคืนหลวงพ่อ ยมทูตเขาเตือนมาแล้วแต่ตะกอนเขาก็เตือนมาเป็นลำดับลำดับแต่เมื่อคืนนี่เตือนแรงหน่อยว่างั้น จนขาอ่อนปุกเปียกจะเดินไม่ได้เอา ยมทูตมันเตือนเขาเตือนว่างั้น เราจะไปโกรธให้ยมทูตไหม เขาไม่ควรจะโกรธให้ยมทูตเพราะเราเกิดมาแล้วก็ต้องแก่เจ็บตาย มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรา ไม่ควรจะตั้งอยู่ในความประมาทนะ ให้สั่งสมคุณงามความดีเอาไว้สิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดีควรจะทำให้มากเจริญให้มากทำให้สม่ำเสมอเท่านั้นแหละ ส่วนที่เรา การเป็นอยู่ของพวกเรา คบค้าสมาคมอบรมสั่งสอนการเป็นอยู่ เราก็ทำให้เต็มที่อย่าให้ขาดตกบกพร่อง พอเรามีอยู่มีกินมีธาตุมีขันธ์มีร่างกายสังขารเราต้องเสาะแสวงหา แต่ส่วนจิตใจนั้นลึกๆแล้วให้คิดไว้เสมอว่า ตายแน่นะตายแน่นะตายแน่นะ โลกนี้ไม่เที่ยงนะ ไม่ใช่โลกที่จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายนะใจนะ อย่าลุ่มหลงมัวเมา จนเกินไปนะใจนะ อันนี้ก็คือทำความเข้าใจกับใจตนเองเหมือนกันสะกิดใจตนเองไว้อยู่เสมอ ถ้าผู้นั้นคิดอย่างนั้น ไว้อยู่ในใจเสมอผู้นั้นเป็นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะพระพุทธเจ้าท่านมาตรัสไว้อย่างนั้น ตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร